สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผมแบ็คปกรณ์เองนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของเรือลาดตระเวนประจันบานชั้น Scharnhorst นะครับผม Scharnhorst Class เป็นเรือลาดตระเวนประจันบานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งกองทัพเรือนาซีเยอรมัน มีพี่น้องด้วยกันถึงสองลำ ก็ได้แก่ Scharnhorst และเกเดสนอล Scharnhorst ได้รับการต่อขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า สร้างเสร็จและปล่อยลงน้ำในวันที่ สาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก Scharnhorst ได้เข้าประจำการเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เกเดสนอลถูกวางกระดูกฮูเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า สร้างเสร็จและปล่อยลงน้ำในวันที่ แปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เกเดสนอลได้เข้าประจำการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด Scharnhorst Class ถูกติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด สองร้อยแปดสิบสาม มม จำนวน สาม ป้อม ป้อมละ สาม กระบอก เพื่อติดตั้งแทนปืนใหญ่หลักขนาด สามร้อยแปดสิบ มม เพราะมันจะทำให้เรือมันช้าลง หาก Scharnhorst ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด สามร้อยแปดสิบ มม จะมีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นอต แต่ถ้าหากติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด สองร้อยแปดสิบสาม มม จะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นอต Scharnhorst และเกเดสนอลได้ออกปฏิบัติการร่วมกันในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อไปป่วนกองเรือสินค้าของอังกฤษ ในระหว่างปฏิบัติการ Scharnhorst สามารถจมเรือ เอช เอ็ม เอส ลาวาพิมดีลงได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ Scharnhorst และเกเดสนอลได้ปฏิบัติการที่นอร์เวย์ ในระหว่างนั้นก็เข้าโจมตี เอช เอ็ม เอส รีนาวจนเสียหายหนัก และก็สามารถจมเรือ เอช เอ็ม เอส กอเลียสลงได้ จากการปะทะครั้งนั้น Scharnhorst ได้รับการบันทึกว่าเป็นหนึ่งในเรือรบที่ยิงเรือด้วยกันเองไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยระยะทางจาก Scharnhorst ถึงกอเลียสประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง Scharnhorst เกเดสนอล และ Prinz Eugen ได้ปฏิบัติการร่วมกันในปฏิบัติการเซอร์เบรัส และบุกฝ่าช่องแคบอังกฤษจนทำให้อังกฤษเสียหน้าไปเลย <laughs> หลังจากนั้นเรือทั้งสองลำก็ต้องแยกทางจากกัน เกเดสนอลถูกเรียกตัวไปเพื่อเปลี่ยนป้อมปืนเป็นปืน สามร้อยแปดสิบ มม ในที่สุดก็พร้อมที่จะเปลี่ยนป้อมปืนอยู่แล้ว จู่ๆ เครื่องบินทิ้งระเบิดของอังกฤษก็เข้าโจมตีอู่เรือที่เกเดสนอลอยู่ เกเดสนอลถูกลูกระเบิดไปหลายลูกจนเสียหายหนักคาอู่แห้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม Scharnhorst ได้รับปฏิบัติการร่วมกับเรือประจันบานเทียพิส พร้อมกับเรือพิฆาตหลายลำในนอร์เวย์ เพื่อเข้าสกัดกั้นกองเรือสินค้าที่กำลังมุ่งหน้าไปที่โซเวียต ในยุทธนาวีที่นอร์ทเคป กองเรือเยอรมันก็ถูกกองเรือของอังกฤษเข้าสกัด ในขณะนั้น Scharnhorst ถือเป็นเป้าของอังกฤษ เพราะมีเพียง Scharnhorst เพียงลำเดียว และต้องเข้าปะทะกับกองเรือของดยุคออฟยอร์กและเรือคุ้มกันอีก สิบสี่ ลำ ผลสรุปก็คือ Scharnhorst ทำความเสียหายหนักให้เรือของอังกฤษไปได้ถึงสองลำ แต่ก็เป็นผลให้ Scharnhorst ต้องจมลงในเวลาต่อมา เป็นการปิดฉากสุดยอดเรือลาดตระเวนประจันบานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกองทัพเรือนาซีเยอรมัน